สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแหมมื้อนี้เฮาก็มีเมนูแซ่บๆเด้อจ้ามาฝากอีกแล้วเด้อ นี่ แกงเห็ดสารพัดเห็ดใส่บวบพร้อมจ้า แซ่บๆนี่จ้าเริ่มจากเฮาตั้งน้ำใบยะนางเด้อจ้าให้เดือดก่อนเด้อ แล้วก็ตำเครื่องแกงจ้าก็มีหอมแดงมีบักพริกมีตะไคร้แล้วก็ ข่าเด้อจ้าแล้วก็ตำร่วมกัน แล้วก็เอาใส่ในน้ำใบยะนางเด้อจ้า จ้าใส่ลงไป จ้าแล้วก็ใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้ลงไปเด้อจ้า เห็นแกงเห็ดอยู่ตลาดนัดแหมถุงละ50 บาทมีอยู่อันเยาะนึงกินบ่เป็นตาอิ่ม ก็เลยซื้อมาแกงเองจ้า จักเห็ดหยังแหน่บุนี่ใส่ลงไป แล้วก็ใส่บักบวบตามจ้า โอ้ยเป็นตากินเนาะขนาดท่านได้ปรุงเลยเนี่ยนี่ต่อไปนางเอกของเฮาจ้าน้ำปลาร้าติดใจด้วยจ้า ใส่ลงไป1 ทัพพี แล้วก็ใส่น้ำข้าวเบื่อตามไปด้วยจ้าน้ำข้าวเบื่อนี่ก็คือข้าวสารข้าวเหนียวด้วยจ้านะเอามาตำแล้วก็มาละลายน้ำ ใส่ลงไป พอสุกแล้วเด้อจ้าก็ใส่ ต้นหอม ที่เราหั่นไว้เด้อจ้าใส่ลงไป แล้วก็ใบผักอีตูจ้าหรือว่าใบแมงลักเด้อจ้า มันหอม ถ้าสิมีคำถามว่าเอ้า บ่ปรุงอีหยังเพิ่มบ่บ่ใส่อีหยังบ่ใส่แต่น้ำปลาแดกอย่างเดียวบ่ก็แซ่บแล้วบ่คำตอบคือแม่นค่ะใส่ส่ำนี้แซ่บรับประกัน แล้วแล้วค่ะโอ้ยเป็นตากิน เว้าไปน้ำลายไหลไปโอ้ยเนาะ เบิ่งเด้อจ้า เป็นตาแซ่บคัก แล้วล่ะจ้าส่ำนี้ล่ะแกงเห็ดแกงเห็ดรวมมื้อนี้ใส่บักบวบพร้อม ไผเฮ็ดแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาอวดกันแหน่เด้อจ้าแม่ค้าอยากเห็นไปก่อนเด้อมื้อนี้ ไปก่อนเด้อ